มาครับมาเฮ็ดกันเลยนี่ เอากระเทียมเจียวกัน เจียวกระเทียมให้เหลืองๆหอมๆกัน มื้อนี้ ผัดคะน้าวุ้นเส้นเด้อครับเด้อ เฮ็ดกินข้าวเช้าคือเก่านี่แหละผัดคะน้าวุ้นเส้น ใส่หมูไป เออบ่แม่นผัดคะน้าผัดกะหล่ำปีขอโทษขอโทษ <laughs> ขอโทษเด้อครับเด้อผัดกะหล่ำปีเว้าผิดแต่เช้าเลยมื้อนี้ กะหล่ำปีใส่วุ้นเส้นใส่หมูสามชั้น เอา ผัดลงก่อนเลยเนาะ ผักลงให้มันสลบก่อน กับข้าวเช้าคือเก่าเฮ็ดกินง่ายๆบ้านๆใส่ห่อข้าวนำ พ่อผมคือเก่าช่องน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะครับเนาะผมนิกร มาเฮ็ดเมนูเช้าคือเก่าล่ะครับใส่ห่อข้าว ผัดกะหล่ำปีใส่วุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นครับ เอา เครื่องใส่เนาะ อ้าวเครื่อง มันหอยลงไป ซอสปรุงรสฝาเขียว ผงนัวน้ำตาลทราย มีจังไดก็เฮ็ดกินจังซั่นก่อนเนาะ ประหยัดครับยุคประหยัด อ้าววุ้นเส้นใส่ไป อันนี้เป็นวุ้นเส้นใน
สด
สดเด้อครับเด้อ
คนให้มันเข้ากันดี
เฮ็ดไปมากก็เกือบเต็มกระทะคือเก่าเลย
ๆข้างๆ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ
ใส่ไข่ลงมา
คนคนให้ทั่วก่อนจ้ะค่อยใส่ ต้นหอม
เอาต้นหอมใส่เลย ต้นหอมพริก
เอาลงใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ
พริกต้นหอมใส่เลย เอาพอละ
ซ่อนลงไปนะ นี่แหละจ้ะ เอาวางเลยที่เก่านะคะปิดคลิปให้หน่อย เสร็จแล้วค่ะนี่
เอาคลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะด้วยครับเด้อเขามาแล้วเบิ่งกันยาวๆโดนๆนะครับเด้อฮักกันโดนๆสวัสดีครับ